โอนเงินเยียวยาเกษตรกรงวดที่ สาม วันสุดท้าย ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสาม เร่งโอนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้กับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มที่ สาม ที่จะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครั้งเดียว รวมทั้งเร่งเกษตรกรจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ราย รีบแจ้งบัญชีรับเงินภายในวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้ครับ ความคืบหน้าสำหรับโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รับเงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินให้เกษตรกรมาตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม อย่างต่อเนื่อง โดยผู้ได้รับสิทธิ์ต้องมีรายชื่อในทะเบียนเกษตรกรและไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐบาลเช่นโครงการเราไม่ทิ้งกันครับจนถึงขณะนี้มาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรดำเนินมาถึงเดือนสุดท้ายของโครงการแล้ว นั่นก็คือจะมีการจ่ายเงินช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม วันละประมาณ หนึ่ง ล้านราย ในวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสาม ซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการโอนเงินเยียวยางวดสุดท้ายให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ ซึ่งเหลืออีกประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน รายครับ ในส่วนของข้อมูลภาพรวมความคืบหน้าสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม เมื่อวานที่ผ่านมา ระบบได้ทำการโอนเงินเยียวยาให้เกษตรกรแล้วจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ราย ทำให้จนถึงวันนี้ธกส.ได้จ่ายเงินเยียวยาทั้ง สาม รอบ โดยแบ่งเป็นรายละเอียดดังนี้ครับ รอบที่ หนึ่ง เดือนพฤษภาคม หกสามโอนเงินให้เกษตรกรแล้วทั้งสิ้น เจ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้า ราย วงเงินรวม สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้า ล้านบาทครับ รอบที่ สอง เดือนมิถุนายน หกสาม โอนเงินให้เกษตรกรแล้วจำนวน เจ็ดล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย วงเงินรวม สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทครับ รอบที่ สาม เดือนกรกฎาคม หกสาม ณ ปัจจุบัน โอนเงินให้กับเกษตรกรไปแล้ว หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ราย วงเงินรวม สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นที่จ่ายไปแล้วณขณะนี้ หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทครับ ขณะที่ยังมีเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบบัญชี รอโอนเงินทั้งรอบที่ หนึ่ง รอบที่ สอง รอบที่ สาม อยู่จำนวน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ราย และอยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบบัญชี รอโอนในรอบที่ สอง และรอบที่ สาม อีกจำนวน สองร้อยห้า รายครับส่วนกลุ่มเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้ แต่ยังไม่ได้แจ้งเลขบัญชีมายังธกส.ยังมีอยู่อีกสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่ มื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ราย ธกส.ขอให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มดังกล่าวแจ้งหมายเลขบัญชีของธนาคารตนเองภายในวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม หกสาม เพราะหากเกินกำหนดเวลาดังกล่าวธนาคารธกส.จะไม่สามารถจ่ายเงินให้ได้เนื่องจากเกณฑ์ของมติคณะรัฐมนตรีกำหนดจ่ายเงินงวดสามภายในเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นครับดังนั้นเกษตรกรที่สงสัยว่าตนเองยังไม่ได้เงินเยียวยาสักทีอาจเป็นเพราะเหตุผลดังกล่าวก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์และสถานะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้นให้รีบแจ้งเลขที่บัญชีของตนเองเพื่อรับเงินเยียวยาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ครับ ในด้านของเกษตรกรกลุ่มที่สามที่กำลังยืนยันระบบภายในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสาม นี้กรมส่งเสริมการเกษตรจะทำการส่งข้อมูลให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเพื่อส่งให้ธกส.ภายในวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม หกสาม ก่อนที่ระบบจะทำการจ่ายเงินรอบเดียวเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับเกษตรกรกลุ่มดังกล่าวภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาข้อมูลการจ่ายเงินเยียวยาวันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสาม ยังมีเกษตรกรอีก หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด รายเลยครับที่ยังไม่แจ้งเลขที่บัญชีให้รีบเข้าไปแจ้งเลขที่บัญชีเพื่อให้ทางธกส.สามารถโอนเงินให้ได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ครับส่วนคนที่ได้รับเงินตามปกติงวดที่สามเหลืออีก ห้าแสนเก้าหมื่น รายที่จะได้รับเงินในงวดที่สามในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสาม นี้ครับสำหรับในส่วนของเกษตรกรที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครั้งเดียวเป็นเกษตรกรกลุ่มที่สามซึ่งขณะนี้กำลังยืนยันในระบบภายในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมและจะดำเนินการส่งต่อข้อมูลให้ธกส.ภายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมแล้วธกส.จะดำเนินการจ่ายเงินรอบเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเข้าบัญชีเกษตรกรภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะครับหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ